แป้งไปเจอทวิตเตอร์หนึ่งเขาพูดถึงเรื่องของการนำ AI เนี่ยมาช่วยในการสร้างบทความ เขาก็มีความสงสัยว่าบทความของใครเนี่ยจะทำให้เกิด conversion มากกว่ากัน จากผลการทดลองอะค่ะ คือเขาอะพบว่าโฆษณาที่เขา feeding ออกไปอะค่ะในทาง Facebook เนี่ยมี conversion กลับมาเนี่ยมนุษย์อะได้อยู่ที่ 1.54%แล้วก็ conversion ที่ได้กลับมาในบทความที่ AI เป็นคนเขียนเองเนี่ยคือ 1.28%ตรงเนี้ยจะเห็นได้ว่าแบบมันเหลื่อมล้ำกันนิดเดียว แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจอะค่ะ มนุษย์ของเราอะค่ะสามารถสร้างเชิงของแบบความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟเนี่ยได้น้อยกว่าของตัว AI โดยที่มนุษย์อะจะสร้างได้อยู่ประมาณแบบพันต้นๆ แต่ส่วนของ AI เนี่ยเขาอะจะสร้างเนื้อหาบทความเนี่ยได้หลากหลายมากกว่า จะตกอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ได้มีการทดลองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผลก็คือการที่ใช้ AI ร่วมกับมนุษย์เนี่ยจะได้เปอร์เซ็นต์ของ conversion นะคะอยู่ที่ 1.61%ซึ่งจะมากกว่าการที่มนุษย์ทำอย่างเดียว หรือ AI ทำอย่างเดียว ดังนั้นนะคะสำหรับแป้งอะค่ะคิดว่าอยากให้ใช้เป็นในทางแนวทางแบบอาจจะเป็น guideline หรือว่าใช้งานร่วมกันแบบประสานงานกันกับคอนเทนต์สำหรับ writer ต่างๆ ค่ะ แน่นอนว่าเราไม่สามารถใช้ AI ได้ 100%คือ AI ไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดเท่ากับมนุษย์ขนาดนั้น การที่ AI เขียนออกไปเนี่ยคลังคำศัพท์เขาเยอะกว่า แต่ความรู้สึกที่มีกับเนื้อหาที่ถูก feeding ออกไปเนี่ยมนุษย์อะสามารถทำได้ดีกว่า